จ้าหนูดีหวัดดีจ้าลูกหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า
มาหาอีกแล้ว มาบ่ได้ FC เพิ่นฝากเงินมาเฮ็ดบุญลูกก็เลยได้มา
จ้า
แม่นน้อยมันหลายก็น้ำใจเพิ่นเนาะลูกเนาะ
จ้า
น้อยบ่หลายก็มาหาคือเก่าลูก อันผู้ลางช่องอยู่บ้านแล้วบ่มีเงินเติมน้ำมัน <laughs>
จ้า
ผู้ลางช่องบ่มีเงินเติมน้ำมันแล้วจ้ะ <laughs> โอ้น้ำมันมันแพงค่ะลูกเมื่อจากลูกเมื่อวานนั้นเติม 2,600
จ้า
เต็มถัง แล่นได้จักมื้อ 2,600 คันบ่เห็นหน้าพรพารวยก็บ่ต้องตกใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าค่าน้ำมันเบิด <laughs> ค่าน้ำมันแพงพี่น้องค่ำไสนอนหันเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้ มาเยี่ยมน้องหนูดีคือเก่า จังได๋ลูกวันนี้โอ้เริ่มสิมีขันห้องขันหอแล้วได้บาดนี่เนาะ
จ้า
สร้างเพิ่นไปไสมื้อนี้
เพิ่นไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งอันนี้
โอ้
งานบุญบั้งไฟเพิ่นรำเด้อจ้า
ว่า
ป้านางก็เลยพักผ่อนป้านางก็เลยบ่มาเฮ็ดให้จ้ามื้อนี้
โอ้หนูดีบ่ไปเล่นขี้ตมนำเพิ่นบ่
ว่า
ฮะ <laughs>
ก็ดิป้านางหัวแต่มาบ่
อ่ะ โอ้ค่ะ อืม ค่ะมื้อวานนี้ว่าจั่งใดก็ให้คือบ่สลับกันแน่ เอาฮานอยไปออกลาวเอาลาวมาออกฮานอยแน่ มันหลงกันติเมื่อวานนี่
จ้า
หวายบ่แม่นฟ้าวโพดบ่มันก็เลยหลงกัน
ออกซื้อหน้าซื้อหลังคิดที่ได้แต้มอีก
ว่า
อุตส่าห์ป้านางแต่งคาถาให้
เออเออ
มันออก4 โมงแลงพุ่นเด้
ว่า
หน้าน้อย4 โมงแลงพุ่น
ว่า
ผู้เขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าก็เข้าใจว่า6 โมงแลงเขาเจ้าก็บ่ได้แล้วบ่ได้กินขนมได้
เออ มันออกก่อน
จ้า
โอ้มันใจร้อนนั่นน่ะมันวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นมันเลยออกก่อน
จ้า
วันนี้ให้ฮานอยไปออกลาว
จ้า
ให้ลาวมาออกฮานอย
จ้า
โอ้จะมันเจ้าหลายเป็นเนาะแทนที่สิออกตามเป้าเฮาเนาะ
จ้า
งานนี้เอาใหม่เนาะลูกเนาะ
จ้า
วันนี้เอาใหม่ก็ได้ดอกเป็นจังไดก็ได้ยินข่าวว่าฝันดีติลูกมื้อ
จ้า
ฝันว่าจังไดแหน่เว้าสู่ฟังแหน่
เมื่อคืนหนูฝันว่าแม่ใหญ่เพิ่นเอาเนื้อมาให้เพิ่นกับอีกผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นแต่งชุดขาวพายถุงงาม
อืม อืม
สักไม้กันเฒ่าแม่ใหญ่ไล่เพิ่นว่าหนูดีนี่เด้อเนื้อนี่มีคนเอามาฝากหนูดีเพิ่นเอามาเต็มรถปิกอัพเพิ่นอยู่
อืม ว้ายมื้อนี้รถปิกอัพผู้ใดลูกหล่ะ
บ่รู้คือกันแต่ว่าเป็นสีขาว บ่เห็นรถนั่นแหมเห็นแต่เป็นสีขาวเต็มเป็นตูนเลยแหมเนื้ออยู่เทิงรถปิกอัพเขาเจ้า
อืม บ่ อืม บ่อืม
อยู่ทางหลังรถปิกอัพเพิ่น
บ่แม่นรถแม่พรบ่
ว่าแล้ว
บ่แม่นติ
จ้า
ว่าแล้วสิได้เล็งใส่แต่ทะเบียนรถงวดที่แล้วก็ฝันว่าผู้เฒ่าขึ้นรถผัด39ผัดพุ่นเอา38พุ่นแทนที่สิเอา29เด้ฝันก็ได้โอ้ยฝันก็บ่แม่นฝันแม่นแต่ตีบ่แม่น
จ้า
อืม
มาเต็มรถปิกอัพเพิ่นอยู่นู่นรถปิกอัพ
อืม
แม่ใหญ่ไร่ทำเพิ่นมาบอกกับอีกผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นแต่งชุดขาวซักไม้กันเฒ่าพายถุงงามแม่ใหญ่ไร่เพิ่นว่าหนูดีนี่มีเพิ่นนี่ผู้เฒ่าเพิ่นเอาหญ้ามาฝากเด้อนี่หนูดีขนลงมาว่าซั่น
อืม อืม อืม
อีว่าปานก็อีพิมพ์ไปขนมาเต็มหน้าเรือนอยู่ แต่แท้เป็นหญ้างัวเนี่ยมันเป็นหญ้าออกแดงๆ
ว้าย บ่ อืมๆๆโอ้ยคนสิบ่มาตุ้มมาโฮมอยู่บ่เนาะลูกเนาะ
จักแล้ว
สิว่าฝันดีอยู่บ่ แสดงว่าเลขหนูดีอยู่แล้วเด้นี่ เนาะ อืม เนาะ อืม แสดงว่าฝันดีแล้วเนาะลูกเนาะ
จ้า
ฝันจั่งซี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเด้นี่
จ้า
แสดงว่าไคแน่ แต่ลองทวนความฝันให้เบิ่งอีกจักเทื่อดู ฝันว่าจั่งใดก็ที่แรกๆเลยอะลูก
เมื่อคืนหนูฝันว่ามีแม่ใหญ่ไร่ทำบัดนี้เพิ่นมาหา
อืม
ก็บัดนี้ผู้ชายอีกผู้หนึ่งเพิ่นแต่งชุดขาวพายถุงงามและซักไม้กันเฒ่า บัดทีนี้แม่ใหญ่ไร่ทำว่าหนูดีนี่มีผู้เฒ่าเพิ่นเอาหญ้ามาฝากนี่เต็มรถอยู่นี่ว่าซั่นบัดนี้ไปเบิ่งนวลเทิงรถเลยรถปิกอัพเป็นนวลเลย
อืม อืมให้ว่าสวดท้ายปิกอัพเพิ่นเลย
จ้ะ
อืม
บัดนี้อีพ่อปานแก้วพิมพ์ก็เลยเป็นผู้ขนลงมาเต็มหน้าเรือนอยู่เป็นหญ้าหมูเป็นหญ้างัวน่ะ
อืม อืม โอ้แสดงว่าฝันดีเนาะลูกเนาะโอ้ให้เขาเจ้าได้สามตัวตรงๆนำเฮาได้แม่เนาะลูกเนาะ
จ้า จ้า
เขาเจ้าสิได้มาซอยสร้างเวียงวังของสินไชแหน่เนาะ
จ้า จ้า
สิพอได้แล้วแหน่เนาะลูกเนาะ
จ้า
อืม เอ้าหาเพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะหาเพิ่นเมตตาสงสารเนาะลูกเนาะ
จ้า
จ้ะ อืม เอาบาดนี้แม่พรก็สิขอมื้อนี้มีเลขหยังเพื่อนบ้านคือเก่าเนาะ แต่ว่า ขอน้อยออกน้อยเด้อบ่ต้องไปออกมื้ออื่นออกมื้อนี้ก็ได้เด้อ <laughs> ออกมื้อนี้เด้ออย่าบอกเกี่ยวไว้ออกมื้อนี้อย่าให้ไปออกมื้ออื่นเด้อ
คือจังมื้อก่อนบอกมื้อก่อนบ่ออกมื้อคืน ซื้อทีละแต้มอยู่เลย
เออมันเป็นหยังเขาบ่ตรงเป้าแท้ติ ค่ะหาจั่งใดเลขเมื่อวานนี่ก็อย่าลืมมาซื้อมื้อนี้เด้อพี่น้องค่ะขอมื้อนี้ไปซื้อมื้ออื่นก็ได้พี่น้อง <laughs> เอานี่สิขอแต่ก็บ่แน่เด้อค่ะพี่น้องบางเทื่อก็เป๊ะๆเด้อบุญพาวาสนาบ่
แต่ก็บ่แน่เนาะ บางเทื่อก็ออกตัว
เสมอต้นเสมอปลายพี่น้องสาธุสาธุ
ละคุณนะคะยะคุณโนจนุกุตะกะปะยุกุจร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 ุกุตะกะปะยะคุณนะคะมายุกุจนุกุตะกะปะยุกุจนุกุตะกะปะยุกุจรุกุตะกะปะยุกุจรุกุตะกะปะยุกุจรุกุตะกะปะยะคุณนะคะยะคุณโนจนุคุณนะคะยะคุณโนจนุกุตะกะปะยิกินสาลีคุรียุคานุสนุคุณนะคะยะคุณโนสนุคุณนะคะยะคุณโนสนุคุโนยุคานุสนุคุณนะคะยะคุณโนสนุคุณนะคะยะคุณนะคะปะยุกุจรุกุตายะคุณนะคะมายุกุจรุคุนุสรุคุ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 รุ ยะตานุกุตตะกะปายุกุนสนุกุตตะกะปายูคานุสนุคุนุสลูคุลูคุลู ผู้สาวเอาแต่หน้าน้อยแม่นมาครับผม
ค่ะ
ยะตานุกุตตะกะปายุกุนสนุกุตตะกะปายุกุนสนุกุตตะกะปายุกุนสนุกุตตะกะปายุกุตตะกะปะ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 ตะกะอุกุอิสรุกุอิกุอิสระกียูคานุสนุคุณนะคายะกุนุสนุคุณนะคายะกุนุสนุกุตตะกะยะกุนุสนุกุตตายะคุณนะคมายุกุนสนุกุตตะกะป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 ายิกินจริคุลียูคานุสนุคุนู ยูคานุสนุคุณนะคายะกุนุสนุคุตตะกะปาอิกินตะรูคุณนะคายายูคานุสนุคุนุสนุคุนุสรูคุรูคุรูยูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุตาคปาอิกินตะรูคุณนาคายากุนุสนุคุณนา ครับผม
ค่ะ ครับผมสาธุครับบัดนี้ตามฝันเมื่อคืนนี่ถ้าเป็นเลขเข้าวันที่ 1เดือน 7นี่สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือมักตัวใด ย้ำให้พี่น้องเฮาได้บ่ลูก
สรุกุตตะกะปายูคานุสนุคุณนาคมาอิกินตาดีคุลียูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุตตะกะปายูคานุสนุคุณนาคมาอิกินตาดีคุลียูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุตตะกะปา มีแม่ครับผมอีปอปูว่าบ่ให้สิ้นใจบ่เพนั้นก็ถึงไม่แซ่อัฏฐะนะครับผม
เดี๋ยวม่นต์ไว้เด้อปู่เด้อมันเป็นแนวทางซื่อๆผิด บ่ผิดเพิ่นก็บ่ว่าดอกแต่คันถือก็ดีไปปู่
ยะตนุกุตตะกะปายุกุนสนุกุตตะกะปายูคานุสนุคุณนาคานาตนุกุตตะกะมายูคานุสนุคุนุสนุคุนุตะรูคุรูยูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณนาคปายิกินยูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณนาคปายุกุนสนุคุตายูคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุนุสรูคุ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 รู
เอาม่นต์เด้อปู่ศรีสุโธเด้ออย่าฟ้าวตีอีหลาน้อยบักหลาน้อยเด้อค่ะผิดพลาดประการใดก็เป็นแนวทางปู่เอ้ยค่ะ เป็นเรื่องของ ธรรมชาติของมนุษย์ปู่จ๋าค่ะ ถ้าเพิ่นถือก็ได้โชคได้หมานไปคันบ่ถือก็เป็นแนวทางค่ะ ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่านเนาะลูกเนาะเอาค่ะ
ผมไอ้นานสินใจออกจากหลังแม่ผมเด้อครับ
สาธุสาธุเกี่ยวไว้ดีๆเด้อมื้อนี้
ผมขอมนุษย์มีสุขมีไส้ให้ดังให้ดีให้ดำให้รวยมีเงินมีทองเขาเมี่ยงเขาว่างมนุษย์ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองกำแก้วได้มาเทมาอย่าขาดใช้ถือเด็กที่หัวสุขถูสุขมือได้เด้อครับเจริญเจริญเจริญ
สาธุ
ยะตานุตะกะละตานิตานิตานุคัมมะลัมมะลา
ค่ะสำหรับเลขค่าน้อยมือนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ816นะคะพี่น้องอันนี้ลายมือน้องโนดีเนาะค่ะ816นะคะพี่น้องเด้อค่ะ ก็ฝากไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ816เอาเนาะแล้วก็43ค่ะพี่น้องค่ะ ขอมือนี้ออกมืออื่นก็มีนะคะพี่น้องลางเทื่อก็ตรงโตนะคะลางเทื่อก็ออกตามหลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ43นะคะพี่น้อง แล้วก็816ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แอดสิไปเบิ่งลายมือของสุภารวยให้ฝากตอนเนาะค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะ ค่ะ ไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเด้อ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปัง ให้ดังให้รวย สุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ